สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube ทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับการแกะกล่องพระให้ชมกันอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งองค์นะครับ ที่ผมได้มาวันนี้นะครับก็เป็น พญาครุฑนะครับพญาครุฑเนาะได้มาสดๆร้อนๆเลย เป็นพญาครุฑวายุเศรษฐ์นะครับ ออกโดยออกออกที่วัดป่าไตรภูมิสัทธรรมนะครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ แล้วก็เมตตาธิฐานจิตปลุกเสก โดยพระอาจารย์นิคมนะครับผม รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้นะสร้างนะครับทั้งหมด สิบแปด รายการนะครับ สร้าง สิบแปด รายการ แล้วก็รายการที่ผมได้มานะครับ เป็นรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เป็นเนื้อเงินรมซาตินนะครับ อันนี้ที่ผมได้มาคือว่าเลี่ยมกรอบเงินรมซาตินมาด้วยนะครับผมนะ มาดูที่แพ็กเกจกันก่อนนะครับ กล่องพระนะ แพ็กเกจกล่องพระก็จะเป็นสีขาวอย่างนี้ แล้วก็จะมีรูปองค์พญาครุฑนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เขียนว่าพญาครุฑวายุเศรษฐ์นะครับผม กล่องเป็นสีขาวลักษณะอย่างนี้นะครับ หมุนไปรอบๆก็ไม่มีอะไรนะครับ เปิดออกมานะครับ ตัวกล่องเป็นแบบนี้นะ เปิดปิดแบบแม่เหล็กนะครับผม เนี่ยนะครับ กล่องก็สวยงามนะครับ สวยงามนะ ตามสไตล์งานพุทธศิลป์นะครับ คือเพราะว่ามีราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ ก็ต้องมีแพ็กเกจที่สวยงามด้วย กล่องที่สวยงามนะครับ ก็ องค์พญาครุฑก็อยู่ตรงนี้นะ แต่ผมเอาออกมาแล้วนะครับ องค์พญาครุฑก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้เขียนว่า Signature Art นะครับ เป็นผู้สร้างนะครับ ผู้สร้างเนาะ พูดง่ายๆก็คือผู้สร้างละกันนะครับ อ่ะ เก็บกล่องไปนะครับ มาดูกันที่ องค์พระกันนะครับ องค์พญาครุฑนะครับ นี่นะครับ องค์พญาครุฑที่ได้มานะครับ เป็นเนื้อเงินรมซาตินนะครับ พร้อมเลี่ยมกรอบเงินรมซาตินนะครับ สร้างนะครับ เพียง เก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับ สร้าง เก้าสิบเก้า องค์เท่านั้น มาดูงานนะครับ ดูงานกรอบกันก่อน งานกรอบนี่คือตามสไตล์พุทธศิลป์เลยครับ สวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับ มีเอ่อเขาเรียกว่าลายนะครับ เนี่ยลวดลายนะครับ ลวดลายนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ ให้ดูรอบๆนะครับผม สวยงามมากนะครับ สวยงามมากแบบ สวยมากเลยถูกใจนะครับ ผมก็ กรอบนะครับ กรอบก็สามารถที่จะเปิดได้นะครับ เปิดได้เช่นกันเนาะ เปิดได้เหมือนเดิมนะครับ ลองดูรีวิวคลิปอื่นๆนะครับ ถ้าเป็นงานพุทธศิลป์ที่เป็นตรงรุ่นแบบเลี่ยมกรอบมาอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็ตรงรุ่นนะครับ กรอบตรงรุ่น ตรงรุ่นกับองค์พระนะครับ ก็จะ คือจะใส่กันได้พอดีสวยงามแล้วก็จะเปิดได้นะครับ จะมีเข็มนะครับ ให้แทงลงไปตรงนี้เนาะ แล้วก็จะเหมือนกับ เด้งออกมาเปิดได้นะครับ พอดีเข็มเนี่ย ทางที่ผมเช่าซื้อมานะครับ เขาลืมใส่เข็มมาให้ด้วย เดี๋ยวเขาส่งตามมาทีหลัง นะครับผม เปิดได้คืออะไร เปิดได้ก็คือ เวลาที่เรานะครับ องค์พระเนี่ยหลุดออกจากฐาน หรือว่า ที่เราเลี่ยมมาเนี่ยเกิดแบบเป็นมัวหมองเกิดแตกเกิดร้าวเราก็ ต้องทำการเปิดกรอบนะครับ เพื่อจะเลี่ยมใหม่นะครับ คือกรอบสามารถใช้ได้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ ถ้าเราไม่ทำเสียหายพังซะก่อนนะครับผมก็จะอยู่ได้กับเรายาวๆเลยนะครับ โอเคนะครับ มาดูกันที่นะครับ องค์พระนะครับ องค์พญาครุฑของเรานะครับ ผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆ องค์พญาครุฑเนี่ยเป็นงาน เป็นงานลมซาตินนะครับ เนื้อเงินลมซาตินก็จะมีความแบบ เนี่ยนะครับ เพื่อนๆดูนะ รายละเอียดต่างๆนะครับ ปีก นะครับ รายละเอียดหน้านะครับ เนี่ยความคมอะไรงานพุทธศิลป์นะครับ งานพุทธศิลป์ก็จะมีความละเอียดแล้วก็สร้างน้อย แล้วก็ เรื่องราคาก็จะมีค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ แต่ว่าคนที่ชื่นชอบนะครับ เก็บได้ก็เก็บนะครับ พญาครุฑก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าคู่กับคู่กับประเทศไทยนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นหนังสือทางราชการเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ ที่เกี่ยวกับราชการก็จะมีพญาครุฑแม้แต่สัญลักษณ์ของพระมหากษัตริย์นะครับ ก็ ก็ยังมีพญาครุฑนะครับผม นี่นะครับ สวยงามมากคมมากนะครับ บางทีอาจจะมีการสะท้อนนะครับ สะท้อนจากไฟคมไฟบ้างนะครับ สวยงามมากนะครับ ผมก็พยายามจะหามุมนะครับเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ เนื้อเงินลมซาตินเนี่ย ดูยังไงก็แบบ สวยนะครับ ยิ่งเป็นงานลมซาตินด้วยนี่แบบ เพื่อนๆลองดูรายละเอียดนะครับ ตรงปีก นี่นะครับ แล้วที่ผมเช่าเช่ามานะครับ ก็ เขาเลี่ยมกรอบแบบได้ได้สวยนะครับ เป็นเลี่ยมกรอบแบบว่า ไม่เขาเรียกว่าไงอะโชว์องค์พระได้นะครับ แบบสวยงามนะครับ ไม่ได้มีตรงไหนที่บดบังนะครับ การเลี่ยมกรอบเขาก็ดีนะครับ ฝีมือนะครับ โอเคนะครับ มาดูกันที่ด้านหลังบ้างนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆดูรายละเอียดสิครับ อันนี้เป็นงานประกบสี่ชิ้นนะครับ เลี่ยมมาได้ดีมากนะครับ สวยงามมาก ไม่มีการมีเสียงอะไรนะครับ ไม่มีการหลุดจากหลุดจากเบ้าหลุดจากฐานนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ รายการนี้นะครับก็คือพญาครุฑรุ่นวายุเศรษฐ์นะครับรายการที่หนึ่งเนื้อเงินรมซาตินนะครับสร้างเก้าสิบเก้าองค์นะครับแล้วเลขโค้ดที่ผมได้มาก็เป็นเลขโค้ด สามสิบเจ็ดนะครับสามสิบเจ็ดนะ ผมหาแว่นขยาย ไม่ได้อยู่แถวนี้นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูว่าจะเห็นไหมนะครับ นี่นะครับ เลขโค้ดสามสิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับ เลขโค้ดเนี่ยเป็นเลขโค้ดเดียวกับพระกิ่งนะครับ พระกิ่งพุทธมีสุขยกฐานะที่ผมเช่ามาเหมือนกันนะครับอองค์นั้นก็ออกโดย วัดป่าไตรภูมิสัทธรรมเหมือนกันนะครับเป็นเลขเดียวกันถือว่าแบบ เรียกว่าดวงมากเลยนะครับ คือองค์นี้คือผมกะจะเก็บนะครับเก็บเก็บเลยนะครับเพราะว่า ชอบนะครับชอบ ความสวยความคมนะครับ ราคาก็โอแรงอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็เพราะว่าความชอบนะครับผม ก็เช่ามานะครับ อ่า นี่นะครับ สวยงามมากครับผมก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ต้องการที่จะเช่าหานะครับพญาครุฑวายุเศรษฐ์นะครับก็ลองดูคลิปผมนะครับดูแบบประกอบการตัดสินใจหรือว่า ดูแบบว่าเอองานเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองดูได้นะครับ ถ้าเป็นงาน งาน เนื้ออื่นนะครับก็จะมีลงยาชุบทองคำแท้ก็มีนะครับแล้วก็เป็นลงยาหลายสีนะครับแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยอาจจะเป็นสีเขียวสีอะไรที่แบบเป็นสีวันเกิดเราอะไรเงี้ยนะครับก็ลองเช่าหาดูได้นะครับผม ลองเช่าหาดูได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะ รีวิวนะครับรีวิวให้ดูแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามอะไรก็เม้นไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับผมก็คลิปนี้ก็ สวยงามมากนะครับสวยงามมากคลิปนี้ก็ขอนะครับขอจบนะครับการ รีวิวนะครับพระนะครับให้ดูแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ